ปีใหม่แล้วพี่น้องครับ จัดพระขึ้นข้อใหม่ อันนี้คือสมเด็จวัดระฆังครับ พิมพ์มาตรฐาน ใต้ฐานมีผ้าอาสนะนะพี่น้องครับ หรือว่าผ้าทิพย์ที่ นักสะสมนักเขาเล่นที่นิยมกันครับ อันนี้พระรอดพี่น้องครับ ลำพูนครับ กุมหาวันพิมพ์นิยมพี่น้องครับ มาตรฐาน อันนี้เป็นผงสุพรรณพี่น้องครับ ผงสุพรรณหน้าแก่นะฮะ เนื้อออกน้ำตาลแดงพี่น้องครับ สวยสดงดงามนี่เป็นของพ่อของแม่ อันนี้เป็นซุ้มกอครับ พิมพ์กลางรึกนี่ กุวัดพิกุนี่หายากครับ แต่กูหน่อย บางท่านก็ว่าบ่เคยเห็น เพราะว่าบ่เคยเห็นแล้วครับมันแตกกูหน่อย อันนี้เป็นสมเด็จนางพญาหรือพระนางพญาครับ พิมพ์สังกติ เนื้อดำ แกหวาน อาบน้ำหวานพี่น้องครับ หายากนะฮะพี่น้องมีเม็ดแหล่มีมูลสารโอ้สุดยอดอีหลี ปีใหม่ละพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องหาสิ่งดีๆนะครับ เป็นสิริมงคลมาขึ้นข้อพี่น้องครับนี่ครับเบญจภาคีนะครับ ชุดเบญจภาคี อ่า แต่ว่าพี่น้องก็ ใส่วิทยาในการรับชมก็แล้วกันเป็น ความชื่นชอบ ความเชื่อแต่ละบุคคลครับ ในโลกใบนี้พี่น้องเนาะอืมมันก็มีความหวัง อ่าสุผู้สุคนนะครับพระหลอดสวยงามจริงๆพี่น้องครับเอาขึ้นข้อพี่น้องเป็นพระเก่าพระแก่พี่น้องครับ หาได้ยากพี่น้องครับ อายุนี่ก็ พันกว่าปี นะฮะอายุพันกว่าปีนะฮะพันสามร้อยถึงพันหกร้อยปีนะครับพี่น้อง อันนี้สมเด็จวัดระฆังครับพี่น้องครับ อยู่ในกรอบ เอ่อ สวยสดงดงามด้านหลังนี่สิเป็นล้านครับบ่เป็นแตกบ่เป็นหักครับพี่น้องครับเขาเรียกว่าลาน ความแห่งแห่งจนว่าล้าน ต้องเว้าภาษาเซียนเพิ่นหูจักกัน <laughs> ล้านเป็นจังไดบ่แม่นล้านเขาเด้นี่ครับ อ่าพระผงสุพรรณหนาแก่พี่น้องครับ อาบน้ำว่านสวยงามมากหน้าอกนี่นุ่นขึ้นมาเป็นธรรมชาตินะพี่น้องครับ เป็นพระปูญาตาทวด เอาน้ำมาแขวนครับบ่ได้แขวนโดนครับ ช่วงนั้นป่วยตั้งแต่ก่อนโควิดพุ่นละ นะครับป่วยแต่ปีหกสองยางบ่ได้อ่าหลายปีครับ วิบากกรรม ตอนนี้สุขภาพดีขึ้นอ่าบ่ได้ไปไสเลยบ่ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตไสบ่ได้ไปห้องเพลงไสจนว่าเฒ่าละ <laughs> โอ้บางอีหลีพระพี่น้องครับนี่ฮะ ผมชอบมากเลยพระองค์นี้นะครับ มีความสวยสดงดงามมากแล้วก็คมกริบเลยฮะแข็งมากเลยนะฮะพระรอดลำพูนองค์นี้ หน้าตานี่บ่ต้องห่วงครับ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะล้านเปอร์เซ็นต์เลยนี่วัดระฆังครับ ต้องพิมพ์นี้นะพี่น้องเด้อเนื้อจังสี่ นะครับพระอร่อยก็ปีสิให้เป็นหินนี่เป็นไปบ่ได้ครับให้มีความพิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับ นี่เบื้องด้านนี่ฮะ ผ้า อาสนะนะฮะ สวยงามจริงๆพี่น้องครับเอาคลิปนี้ก็นำพระเครื่องมาให้เบิ่งครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ